นี่ครับ วันนี้ดูวัตถุดิบหน่อยฮะ
ปลาค่อใหญ่ครับ
ประมาณ 10 ขีดฮะ
ประมาณนั้นครับ
มัน นายลองยกหน่อยที่เหมือนตัวมันเล็กจังเลย
แบหัวเข้าไป ไอ้เห่า
นี่ฮะ ไปหากันมาสดๆฮะ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับทำปลา แล้วก็มาดูตอนแรกอีกทีครับผม เนี่ย หั่นข่าฮะ ข่า แล้วก็นี่
อันนี้ข่าเฒ่านะครับ ไม่ใช่ข่าแก่
อันนี้ขอหอมหน่อย
ไม่ให้ฮะ
อันนี้หอมฮะ เดี๋ยวหั่นวัตถุดิบครับ เดี๋ยวไปเก็บตะไคร้กับใบมะกรูดนะ เก็บตะไคร้ครับ เครื่องปรุง วัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ๆ นี่ครับ แล้วก็ไปเก็บใบมะกรูด ต้นมะกรูด นี่ครับใบมะกรูด นี่ฮะ ได้แล้วครับใบมะกรูด เตรียมเครื่องครับผม ตอนนี้ก็ครบแล้ว ข่า หอม
เอาตะไคร้ใบมะกรูดครบแล้ว
หอมนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัว
เตรียมหม้อ
หั่นหม้อครับ ต้ม นี่ฮะ ตะโค
ยัง ผมยัง
ตอนนี้นะครับ
เครื่องเคียงครับ ลงก่อน ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะฮะ
แล้วก็
ลงไปแล้ว
ล่าสุดมีพริก พริกสด
พริกสด
โอเคครับผม
มะขามเปียก
นี่ครับ แล้วก็ไหมไทยฮะ มะขามเปียกเกียกน้ำตา
สั่งหมดบัญชีเลย
นั่นก่อน
นี่ ชูรสฮะ นี่ นี่เดือดทีเดียวเป็นใช้ได้ฮะ
นี่
พอครับ เดี๋ยวขนร่วง
ขนเยอะ ขาว สีขาว
ซีอิ๊วขาวเนี่ยมาซอสภูเขาทอง
นั่นแหละ เอากิน
เอาฮะ เอาเข้าไปครับ เนี่ยดูหน้าเชฟฮะ
เชฟโรเล็ก
นี่ฮะ ขณะนี้กำลังแล่ครับ โดยเชฟสมชายฮะ
เชฟชายฮะ เชฟชาย เชฟจากเกาหลีฮะ
หนุ่มโสดฮะ อยู่เกาหลีครับ อยู่ซอยหนองบอนฮะ ประเทศ เดี๋ยว
เกาหลีซอย 9
อ๋อ
ประเทศป่าอ้อย
ประเทศ เดี๋ยว ทำไมมันอยู่ใกล้จังเลย อันนี้ครับ น้ำเดือดได้ที่ครับ ตอนนี้ใส่ปลาครับ เชฟสมชายใส่ปลาเลยครับผม นี่ โอ้โห
หาอีกข้างนึงไม่เจอ
นี่ ลงไปครับ ลงไปเล
และนี่ครับสูตรเด็ดของเรา
ย อันนี้ไม่เอา
ใส่ทั้งหัวเลยครับ
ว้ายเขาต้องปอกก่อนอันนั้นน่ะ
จะเอาคอนเทนต์แปลกๆให้หากันทั้งโซเชียลงั้น
เนื้อปลาครับแดง
อย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์
เคลียร์ให้มันลงเฉย
เดี๋ยวขาว
แดงอ้อยเงาะฮะ
ทั้งคณะ
นี่ เดี๋ยวมาชมตอนน้ำเดือดครับผม
อัดฝาไว้อัดฝาไว้นานแล้วให้พุ่งพรวด เปิดมาชิมรสยายปลูกไว้
นี่ครับต้นหอมครับแท้
นี่เลยครับจากแปลงเลยดาวเรืองด้วยไหม
ไม่เอา
นี่ต้นสวย นี่เอาไปละมั้ง
พอทีละหาผักชี นี่ครับผักชีสดๆครับ
เดี๋ยวถอน
ไม่มีสารพิษฮะ ตู้เย็นหน้าบ้านครับของแท้
เห็นไหมถอนจากแปลง
นี่ครับนี่
เปิดหม้อ นี
ต้มเรียบ่ร้อยนะครับนี่ครับตักใส่จานฮะใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ชามแล้วไม่ถ้วยแล้ว
ชามแล้วรุ่นนี้ไม่ถ้วย
นี่ครับปลาเนื้อแน่นๆฮะ นี่ ถ้าคุณอยากจะกินปลาคุณเดินไปตลาด คุณจะไม่ได้อรรถรสแบบนี้นะฮะ อันนี้นะปวดหลัง หลังขดหลังแข็งนะฮะ
ไอ้นี่ยาวไปหน่อย
ตักน้ำลงไปครับ
นี่ เนี่ย
โอ้โห ข้าวหมีนะฮะข้าวหมี โอ้โห โอเค ใส่หอมผักชีครับ
โรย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 
นี่ อีกนิดเดียวพอ
ซอเบต์
นี่ นี่ครับ เสร็จแล้วนะฮะนี่ครับมาดูเนื้อปลา มาใกล้ครับ นี่ฮะเนื้อปลาครับนี่เนื้อปลาแน่นๆแบบนี้นะครับ สดๆครับจากสระ
จากคลองจากหนองจากบึง
นี่ครับ มา ดูใกล้ๆครับผม มาครับ คำครับ ดูเนื้อปลาครับขาวๆอย่างนี้ ควันฉุยๆ
ล้างคอหน่อยล้าง
ล้างคอนะครับตัดไม่ได้ขาดไม่ได้ อ้าวนี่ครับ
จวับไป
สุดยอด
ลั่นทุ่ง
นี่ครับ นี่
เดี๋ยวเคว้งหาพุงก่อน
ไอ้ไม่ต้องกลัวครับไม่เจอ
ใครได้กินพุงปลานี่มีเมียสี่คนนะ
โอ้โห
อันนี้ขอข้างๆพุงก็แล้วกัน
ครับ นี่ครับ
น้ำลายแตกตรงนั้นครับ
ซดน้ำครับ ซดน้ำท่วม ซดน้ำตามครับ น้ำตามหน่อยทีนึง นี่ เอา อันนี้ตามครับ แก้คาวหน่อย
ล้างคอนิดนึง
นิดนึง นิดนึงครับ นิดนึง นิดนึง เอาเป็นพิธีฮะ นี่
เอาละว่า
เอาแล้ว วับ สุดยอดไหมครับ สุดยอด
บ้านทุ่งอย่างนี้ฮะ
นี่ครับ
ตามตำรา
นี่ ครับ อันนี้เขาล้างก่อนนะ
อวบก่อน
ตักจิบก่อน
เนี่ย ไง
นี่ครับ
นี่ครับ
เนื้อปลาแน่นๆ
แน่นๆ นะฮะ น้ำร้อนๆ เต็มที่
สดน้ำ สดน้ำ สดน้ำครับ สุดยอดไหมฮะ นี่